พบกับครัวคุณวิรัตน์อีกแล้ววันนี้ครัวคุณวิรัตน์มีเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงมาเสิร์ฟลูกๆจ้า เดี๋ยววิธีทำทำยังไงกัน มันขั้นตอนมันจะยากขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันอันนี้ทำพ่อทำแบบเผื่อกินกับครอบครัวนะไปดูกันเลย เอาละครับอันนี้ก็เป็นเห็ดหอมแช่น้ำพ่อแช่ไว้1คืนนะ ส่วนอันนี้เป็นกระเพาะปลานี่ พ่อซื้อจากตลาดนะหรือใครจะซื้อตามห้างสรรพสินค้าก็ได้ก็มีขายเหมือนกันลองเลือกดูเนี่ยดูสวยๆดูที่มันไม่เหม็นหืน ดมดูครับดมดู นี่พ่อซื้อมากิโลนึงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นหน่อไม้สดนะพ่อหั่นไว้เป็นแบบนี้นะบางคนหั่นเป็นเส้นเต๋าเป็นเส้นยาวๆนะ แต่นี้พ่อหั่นเป็นแบบเส้นแบนๆลองกินดูมันจะเหมือนกันไหม มาดูในส่วนของเนื้อสัตว์กันนะวันนี้เราจะใช้เป็นอกไก่นะเราจะฉีก แล้วก็เป็นปีกไก่นะ แล้วก็มีของโครงไก่เราจะทำน้ำสต๊อกใช้โครงไก่วันนี้พ่อใช้แค่1โครงพอ ตามด้วยเลือดไก่นะก็ หั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้เลย ตามด้วยสามเซียนนะลูกกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยเตรียมตามนี้เลยนะเตรียมตามนี้เลย มาดูในส่วนของเครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสไก่ น้ำตาลมะพร้าว ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาเพิ่มความหอม ตามด้วยเหล้าจีนนะ สีเหมือนน้ำปลาเลยอ่ะโอ้ย ตามด้วยแป้งฮ่องกงนะลูกมันจะเขียนว่าฮ่องกงเลยข้างถุง ลำดับต่อมาพ่อจะนำ แป้งมันสำปะหลังอันนี้พ่อมีแป้งมันสำปะหลังด้วยนะเพื่อที่จะแช่กระเพาะปลา เราทำความสะอาด แล้วก็แช่มันให้นิ่มพ่อจะทำแบบนี้แช่สัก1ชั่วโมงนะลูก จากนั้นพ่อก็จะเอาหน่อไม้สดที่เราหั่นไว้แล้วเอามาต้ม เราต้องต้มหลายๆน้ำนะลองชิมดูมันอาจจะยุ่งยากหรือใครไม่สะดวกก็ไปหาซื้อตามตลาดได้เลย อันนี้เราก็เอามาต้มก่อน พ่อก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเพื่อดับความขมของมันลูกต้องลองชิมดูนะ ถ้ามันยังขมอยู่ก็ต้องตัดด้วยเกลือ ต้มหลายๆน้ำนะ มันอาจจะยุ่งยากสักนิดนึง นี่ จากนั้นพ่อเอามาต้มต่อนี่พ่อต้มอีกน้ำหนึ่ง จะได้แล้วเห็นไหม จากนั้นกระเพาะปลา1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว พ่อก็ ทำการมาบีบ แล้วก็ล้างทำความสะอาดมันแบบนี้เลยนะ พอล้างเสร็จเราก็จะเอาไปลวกกันนะ แล้วเราก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีการลวกต้มกันเลย ในส่วนนี้พ่อจะต้มกระเพาะปลานะลูก เราก็จะใช้ขิง หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนี่ ยีๆแบบนี้เลย ให้มันหอมให้มันดับกลิ่นของกระเพาะปลานี่ก็ต้มลวกไปเลยนะ ส่วนในเรื่องของผสมต่างๆหรือวัตถุดิบต่างๆเดี๋ยวพ่อจะลงไว้ใต้คลิปให้นะ ไป อ่านไปดูกันนะ ต้มเลยนี่ กดๆจุ่มๆหน่อย มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวพอเอาไปทำเสร็จแล้วมันก็สวยงามนะลูก แล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็น หรือน้ำธรรมดาก็ได้ จากนั้นก็เอาน้ำจากที่ต้ม กระเพาะปลานั่นแหละลูกเอามาลวก พอก็ลวกเลือดไก่เลยนะ แล้วก็เสร็จแล้วเอาไปพักไว้นะครับ เดี๋ยวมาเตรียมในส่วนผสมของน้ำสต๊อกกันนะ พ่อใช้เป็นโครงไก่1โครง กับน้ำประมาณ3 ลิตรนะลูก 3 เซียนพ่อยังไม่ใส่ เกลือลงไปนิดหน่อย พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็เตรียมเนื้อสัตว์ใส่ลงไปเลยลูก ชอบทานแบบไหนก็ใส่ไปเลยนี่ชอบปีกชอบ ในส่วนของ น่องดัดแปลงได้หมดอันนี้พ่อมีในส่วนของอกนะ ช้อนฟองออกมาน้ำมันจะใสนะลูกน้ำสต๊อกของเราจะใส นี่ พ่อมีเทคนิคนิดนึงนะเร่งไฟให้มันแรงๆก่อน แล้วค่อยช้อน ฟองมันจะออกมาเลย อันนี้พ่ออีกนิดนึงอันนี้พ่อแถมมันมีผักเหลืออยู่ในตู้เย็นพ่อก็เอามาผสมด้วย ให้น้ำมันหวานขึ้น เอาแล้วก็ ตักเนื้อสัตว์ออกเลยนี่ อกไก่ปีกไก่ แล้วเราก็ค่อยเอาผักออกนะเหลือแต่น้ำใสๆไว้ มันก็จะได้แบบนี้เลย จากนั้นพ่อก็เอาน้ำที่แช่เห็ดหอมมาแหละมาใส่ไว้เลยนี่เทคนิคนะเราแช่เห็ดหอมไว้1 คืนนี่เห็ดหอมเราก็เอาไปหั่นเป็นแบบนี้ หรือใครจะไม่หั่นก็ได้แต่พ่อหั่น ใส่ลงไปเลย ไม่ยาก หน่อไม้ใส่ไปเลยนี่หน่อไม้ต้มไปแล้วเราก็ใส่ไป ตามด้วยกระเพาะปลา อ้าวสามเซียนไปไหนแล้วลูกพ่อก็ลืม พ่อลืม เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังไม่มีปัญหานี่ไงมาแล้ว แต่พ่อเอาไปปั่นนะก็คือเราเอาสามเกลอเนี่ยหรือสามเซียนเนี่ยไปปั่น มันจะเพิ่มความหอมพ่อไม่ได้เอาไปตำนะครับอันนี้พ่อเอาไปปั่น หอมมากหอมมาก กดกดจมจม น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป ปริมาณเดี๋ยวเราไปดูกันใต้คลิปนะ แล้วก็น้ำมันหอย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยผงปรุงรสไก่ เสียงแม่บ้านกับลูกชายดังเข้ามาในคลิปนะขออภัยด้วย น้ำมันงาเพิ่มความหอม นี่ เสียดายเสียดาย เหล้าจีน ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะลูก ราคาก็เอาเรื่องกันนะ ตามด้วยเนื้อสัตว์เราใส่ไปเลย อันนี้ได้หม้อใหญ่เลยนะได้หม้อใหญ่ แต่งสีด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำนะลูกหรือซีอิ๊วดำหวานนะ สีมันก็จะ เข้มๆหน่อย กระเพาะปลาน้ำแดงของเราใกล้แล้วใกล้แล้ว มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง ทำตามนี้ง่ายๆลูกไม่ยุ่งยากมากหรอก ค่อยๆเทนะอันนี้แป้งนะลูกค่อยๆเท อย่าเททีเดียวหมดนะเดี๋ยวแป้งมันจะไปสุกข้างล่างซะก่อนนี่เทไปคนไปเทไปคนไปนี่ นี่ก็เทไปคนไปเนี่ยมันก็จะเหนียวสุกแป้งก็จะสุก ข้นมากข้นน้อยจัดไปตามด้วยเลือดไก่เลยลูก นี่ ไปเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะ เสิร์ฟได้ อันนี้ของพ่อต้องจัดหนักหน่อย หอมมากหอมมากโอ้ย ตามด้วยไข่พ่อลืมบอกไปว่า เราอาจจะใช้ไข่นกกระทาก็ได้แต่พ่อหาซื้อไม่ได้พ่อเลยใช้เป็นไข่ไก่นั่นเองเอามาต้มเนาะ นี่ ได้แล้วกระเพาะปลาน้ำแดง จากครัว พ่ออุ้ย ครัวคุณวิรัตน์นั่นเองครับทำง่ายๆทำตามเลยอันนี้ของแม่บ้านของแม่บ้าน จัดให้แม่บ้านก็ด้วย ลองไปทำทานกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อด้วยนะบ๊ายบาย